ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่และเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ สิบเอ็ด หน่วยวันเข้าพรรษา วันนี้เราจะเรียนเรื่องความเป็นมาของวันเข้าพรรษา ประจำวันจันทร์ที่ สอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พร้อมแล้วก็ไปดูข้างในเลยค่ะ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนนั้นเด็กๆอย่าลืมดูแลตัวเองให้ห่างไกลโควิดกันด้วยนะคะ โดยการใส่แมสก่อนออกจากบ้านและล้างมือกันบ่อยๆด้วยนะคะ วันเข้าพรรษา คำว่าเข้าพรรษาแปลว่าพักฝน หมายถึงพระภิกษุสงฆ์ต้องอยู่ประจำวัดณวัดใดวัดหนึ่งระหว่างฤดูฝน โดยเหตุที่พระภิกษุในสมัยพุทธกาลมีหน้าที่จะต้องจาริกโปรดสัตว์และเผยแพร่พระธรรมคำสอนแก่ประชาชนไปในที่ต่างๆ ไม่จำเป็นต้องมีที่อยู่ประจำ แต่ในฤดูฝน ชาวบ้านจึงตำหนิว่าพระสงฆ์นั้นไปเหยียบข้าวต้นกล้าและพืชอื่นๆ จนได้รับความเสียหาย พระพุทธเจ้าจึงทรงวางระเบียบการจำพรรษาให้พระภิกษุสงฆ์อยู่ประจำวัดตลอดสามเดือนในฤดูฝนค่ะ วันเข้าพรรษาปีนี้จะตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดนะคะ คำศัพท์ท้ายหน่วยการเรียน Buddhist Lent Buddhist Lent แปลว่าเข้าพรรษาค่ะ Candle Candle แปลว่าเทียน Monk Monk แปลว่าพระสงฆ์ People People แปลว่าประชาชน Matter Matter แปลว่าวัดค่ะ งานสัปดาห์นี้ หน่วยวันเข้าพรรษา เราจะให้นักเรียนระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ แบบฝึกหัดเล่มสีชมพู สัปดาห์นี้คุณครูให้นักเรียนเขียนพยัญชนะตัวถอถุงค่ะ แบบฝึกหัดเล่มสีแดงคัดกอไก่ วันนี้คุณครูให้นักเรียนเขียนพยัญชนะภาษาไทยตัวลอลิงค่ะ แบบฝึกหัดเล่มสีแดงภาษาอังกฤษ Big and Bold วันนี้คุณครูให้นักเรียนเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว J J จักเหยือกตัวพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะคะ แบบฝึกหัดคัดตัวเลขค่ะ วันนี้คุณครูให้นักเรียนเขียนตัวเลข สอง อาราบิกนะคะ นักเรียนอย่าลืมระบายรูปลิงสองตัวด้านบนให้คุณครูด้วยนะคะ โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ